สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Two of Wands เด็กถือถ้วย Five of Wands หนึ่งถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ Strength Wheel of Fortune เด็กถือไม้ ราชินีถือไม้ The Hierophant แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่สามถ้วยโอเคครับไพ่ถูกเปิดไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณเองนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูชาวมีนลัคนามีนนะครับมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะมีโชคลาภนะครับเข้ามาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะกำลังหมุนวนเข้ามาหาตัวคุณเองได้ดีขึ้นมีอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะดูมีพลังงานของการที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างให้คุณต้องจัดการหรือแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันโดยเฉพาะในเรื่องการงานการงานของตัวคุณเองมีทั้งคนสนับสนุนคนส่งเสริมแต่ก็มีคนที่จะแบบคอยเป็นประเด็นและปัญหาให้กับตัวคุณบ้างอ่ะมันก็มีบ้างอ่ะนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่มีคู่แข่งขันในเรื่องของ การงานเกิดขึ้นนะครับหรือว่าในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะเพราะช่วงเนี้ยชาวราศีมีนและลัคนามีนต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะต้องแบบเหมือนกับใช้สติในการคิดไตร่ตรองเพื่อเราจะได้ไปต่อกับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นหรือว่าการงานที่มีการเติบโตมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีตอนนี้โคจรนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นเรือนการงานหมายถึงว่าพฤหัสบดีเป็นเรือนการงานไปอยู่ในเรือนสหัชชะและเป็นดาวประจำตัวด้วยเดินโคจรถอยหลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูล่าช้าดูไม่เป็นใจดูเหมือนแบบหน่วงอืดช้านะครับสมองคิดไม่ค่อยแล่นอะไรประมาณนี้อืมมันก็อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างมีในเรื่องของปัญหาบ้างที่อาจจะเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดแบบใหม่ๆบ้างนะครับถ้าเราคิดแบบเดิมๆอาจจะทำให้สถานการณ์สิ่งต่างๆนั้นแก้ไขได้ลำบากแต่ถ้าเราปรับมุมมองปรับความคิดใหม่อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคกว่านี้ดูโฟลว์ดู ไปในทิศทางที่มันดูมีอนาคตกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเราอย่าไปยึดติดในลักษณะของการที่ว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เท่านั้นเราควรที่จะต้องเหมือนกับไปต่อกับในเรื่องของสิ่งที่อาจจะต้องแบบใช้ความพยายามในการพลิกแพลงน่าจะดีกว่ามีไพ่สเตรงเกิดขึ้น ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูนะครับแปลว่าเราจะแบบคิดแบบเดิมๆไม่ได้เราจะตรงแบบไม้บรรทัดไม่ได้แล้วอะนะครับเพราะชาวมีนลัคนามีนบางทีเราก็อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในข้อบังคับอยู่ในสิ่งต่างๆที่ตรงดิ้งเหมือนกับไม้บรรทัดเลยแต่นะครับยิ่งอยู่ในราศีธาตุดินนะครับบอกเลยว่ากลางธาตุแบบเนี้ยได้พละธาตุด้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอ่ะจะค่อนข้างดูยึดติดในเรื่องของกระบวนการแบบเป๊ะๆเลยมีไพ่ฮาราแฟนด้วยทุกอย่างต้องถูกต้องทุกอย่างต้องแบบขาวสะอาดบริสุทธิ์แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไปขัดทิศขัดทางกับคนอื่นได้หรือมันอาจจะช้าอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่แบบเร็วทันใจในสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่ามันจะต้องไปต่อได้มันก็เลยอาจจะมีปัญหามีประเด็นดังนั้นไพ่เนี่ยบอกว่า ไหนๆดาวพฤหัสบดีก็โคจรร่วมกับดาวมฤตยูแล้วเราก็ควรที่จะต้องพลิกแพลงสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่าคิดอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆเพราะผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงได้และไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยมีไพ่สเตรงเนี่ยแปลว่าคุณต้องรู้จักปรับรูปแบบในเรื่องของมุมมอง mindset ใหม่แล้วคุณจะไปต่อในเรื่องของการงานได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วมีโอกาสที่ตัวคุณจะคิดทำบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมากขึ้นจากไพ่ราชินีถือไม้ราชินีถือไม้แปลว่าตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการคิดทำทุกอย่างได้เป็นขบวนการขั้นตอนทุกอย่างแต่ก็ต้องพยายามแบบ ต้องวัดใจกับตัวเองนิดนึงอ่ะเพราะว่าดาวการงานกับดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันแล้วเดินโคจรถอยหลังด้วยก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูล่าช้าดูติดขัดไปหน่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจรู้สึกเหมือนกับมีปัญหากับบุคคลอื่นมากขึ้นอะไรประมาณนี้อย่างที่บอกไปหรือว่ามีศัตรูนะครับในเรื่องของธุรกิจการค้าสิ่งต่างๆผุดขึ้นมาทำให้เราต้องใช้ความแบบ เอาตัวรอดให้มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ต้องพลิกสถานการณ์ในการที่จะต้องเอาตัวรอดมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้ก็ได้ทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะดูเหนื่อยๆเฟลเฟลบ้างอิทธิพลของดาวราหูก็โคจรกุมลัคนาของชาวมีนอีกนะครับเป็นภพวินาศทำให้เราค่อนข้างที่จะต้องเดินทางบ่อยอยู่กับที่ไม่ได้หรือถ้าอยู่กับที่ก็ติดที่ไปเลยแบบนี้นะครับมันจะแบบสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งเลยไม่เดินทางก็คือไม่เดินทางเลยคือติดอยู่กับที่กับอีกอย่างหนึ่งคือเดินทางตลอดเลยไม่อยู่กับที่เลยนะครับมีอยู่สองกรณีอยู่ที่ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะอยู่ในรูปแบบ ติดที่หรือเดินทางเท่านั้นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ชาวราศีมีนค่อนข้างจะดูเบื่อเบื่ออยากๆนิดนึงเนาะก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงแต่มันยังมีข่าวดีเข้ามาตรงที่ว่า คุณสามารถที่จะคิดทำบริหารจัดการได้แล้ว แล้วก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้แล้ว คุณยังสามารถที่จะมีความหวังดีๆนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำช่วยเหลือให้กับตัวคุณไพ่ The Hierophant Hierophant เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอย ผลักดันหรือให้คำแนะนำสิ่งต่างๆกับตัวเราได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบคิดหรือไตร่ตรองตรึกตรองอะไรได้เป็นเหตุเป็นผลได้ค่อนข้างดี ใช้สติในการคิดการตัดสินใจมากๆ เพราะดาวประจำตัวเดินถอยหลังบางทีเนี่ยเราคิดหรือเราทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดหรือหวังเอาไว้ก็ให้เราพยายามใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจมันยังมีข่าวดีนะครับที่เราจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้หนึ่งถ้วยเด็กถือถ้วยบางคนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในลักษณะที่ว่า ทำแล้วมันมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีอาจจะต้องใช้เวลาแต่ในที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จดีและยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ไปเปิดหูเปิดตาบางคนอาจจะออกสังคมเยอะนิดหนึ่งนะครับ Three of Pentacles นะครับแน่นอน ชาวราศีมีนและลัคนามีนดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนที่สามคือเรือนการติดต่อการสื่อสาร connection ต่างๆแล้วไปอยู่ในภพเรือนสาชะเดินทางบ่อยนะครับและมีโอกาสที่จะได้ไป เปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ไปออกสังคมอย่างที่บอกไปบางคนอาจจะไปงานอีเวนต์งานแต่งบ่อยนะครับ แล้วก็อะไรประมาณนี้หรือไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะเพราะสามใบเนี้ยมันแปลว่าตัวคุณเองอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจไปในลักษณะของ หาความสุขนะครับใส่ตัวกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นแบบ ใกล้ใกล้ซีซั่นใกล้ปีใหม่เนาะเพราะว่าเดือนพฤศจิกากลางกลางถึงปลายเดือนละใกล้จะปีใหม่ละบางทีเราก็แบบมีโอกาสที่จะมีแพลนของการเดินทางหรือใครที่ยังเหลือวันหยุด เยอะๆอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะไปทริปอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเปิดหูเปิดตาพักผ่อนหย่อนใจหรือสามารถที่จะ ไป ในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาได้อะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคเนาะอย่างน้อยมันก็เติมพลังงานชาร์จแบตให้กับตัวเราเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเห็นไหมครับไพ่ใบนี้คือ Nine of Cups คุณรู้สึกสบายใจขึ้นคุณรู้สึกดีขึ้นคุณรู้สึกว่าแบบได้พักผ่อนแล้วมันดูแบบโอเคอ่ะมันดูฟินดูแบบโอเคมากกว่านี้เนาะประมาณนี้นะครับมันก็ยังเป็นข่าวดีที่เราจะได้รับโอกาสดีๆนะครับบรรยากาศการคิดการทำการตัดสินใจการทำงานสิ่งต่างๆยังพอไปในทิศทางที่ดีถ้าเราลด speed ในการทำงานลงบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่เฉื่อยแต่หมายถึงว่าลด speed ในเรื่องของความคาดหวังลงไปเนาะแล้วเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเด็กถือถ้วยพยายามหาแรงบันดาลใจหา inspiration หาสิ่งดีๆกับเด็กถือไม้เด็กถือถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยไพ่ไม่ได้ขึ้นสักใบเลย แต่ขึ้นกงล้อแห่งโชคลาภมา กงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณจะมีโชคลาภ มีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องการเงิน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับในเรื่องของลาภลอยนะครับนะ แต่ช่องนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนหรือการซื้ออ่า อะไรนะครับ แต่หมายความว่าแค่มาบอกว่าจังหวะของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่ามีกงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมา เพราะโชคลาภเนี่ยมีโอกาสเข้ามา โดยเฉพาะบางคนอาจจะซื้อขายนะครับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ อะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีโชคดีนะครับ ขายได้ หรือว่าอาจจะซื้อก็ได้ บางคนอาจจะซื้อบางคนอาจจะขายก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าซื้ออย่างเดียวหรือขายอย่างเดียว แปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินได้เงินก้อนใหญ่แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อบ้านซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง ซื้อคอนโดเป็นของตัวเอง แบบนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันจากกงล้อแห่งโชคลาภนะครับ หรือจะซื้อลาภลอยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่คุณรับได้นะครับเนาะประมาณนี้ก็มีสติกับการรับมือนะครับ ดาวราหูกุมลักษณ์บางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ เวลาอยากก็อยากมากเกินไป ไม่อยากก็ไม่อยากเลยแบบนี้นะนะครับ มันก็จะกระอักกระอ่วนใจเนาะให้เราพยายามสมดุลตัวเอง balance ตัวเองแล้วคุณจะโอเคกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการหมุนเงินได้ค่อนข้างคล่องมือนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินที่ดีได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าการเงินไม่ได้ มีปัญหาอะไรเลยค่อนข้างดีด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยพื้นรวมนะครับ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนเท่านั้น ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้น ส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ดูดวงส่วนตัวนะครับ ต้องแอด Line Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ